หนูเป็นคนเหงื่อออกเท้าไหม
อะไรนะคะ
หนูเป็นคนเหงื่อออกเท้าไหม
ก็ออกค่ะ ออกทั้งมือทั้งเท้าเลยค่ะ
อืม อันนี้นะคือหนูอะตัดเล็บหนูก็ตัดตรงแล้วนะ แต่ถ้าเกิดคน เอ่อ ที่หนังเยอะในซอกนิ้วอะค่ะ ถึงเราตัดตรงยังไงเราก็ต้องงัดหนังออกสักครั้งหนึ่ง แล้วก็ดูแลแบบที่พี่เอื้อมแนะนำนะคะ นิ้วก้อยในหนังจะค่อนข้างเยอะ เราก็ต้องตัด
อันนี้เจ็บหรือเสียว ยังไม่เจ็บใช่ไหมมันน่าจะยังไม่มีอะไรเจ็บใช่ไหม
ฮะ ดีนะหนูไม่เป็นตรงโคน
โอ้ หนังชีวิตเลยครับคุณ
อาจจะเป็นภาพยนตร์นะเนี่ย หืม ดูความแน่น เก่งมาก อ่ะ หนึ่ง สอง สาม หัวเราะเข้ามา หนึ่ง สอง แหม อืม อืม
เก่งมาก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 
ดู มันเป็นมานานยังหรอ
นานแล้วค่ะ
อืม เราดู อืม เห็นไหมพี่บอกแล้วหนูภาพยนตร์น่ะ
โอ
ดูชิ้น
้ โห
อืม
โอ้
โล่งไหมกดอย่างเงี้ย
หล่อมากค่ะ จะเป็นลม
คนพามาจะเป็นลมนะ เนี่ย หนูดูชิ้น อืม พี่ให้
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องเอาไปชิงโชคล่ะ
โอ้หนามาก
ใช่ เล็บอันนิดเดียวหรอก อันนี้ก็อย่างใหญ่ อันนี้ที่พี่เอื้อมต้องตัดเล็บออกนิดนึงก็เพราะว่าพี่เอื้อมจะเอาหนังในซอกออกนะ แต่หลังจากที่หายแล้วปกติหนูห้ามไปตัดเข้าซอกอีกนะจ๊ะ หนีบแต่หนังข้างบนออก อันนี้นี่ครึ่งทางนะ เก่งมาก แหมพี่อยากจะถ่าย หันกล้องไปทางคนพามาจังเลย หืม
อุ้ยทั้งเจ็บทั้งเสียแบบ
หอม
โอ้ยนิดเดียว
หืม หอมนี่ให้กำลังใจนะ เดี๋ยวดูชิ้น ใหญ่ไหม
เก่งมากเก่งมากเก่งมากเก่งเก่งมากเลยค่ะพี่น้องเก่งมาก
เดี๋ยวดู
เก่งมากเก่งมากเลย
หืม อือหือ เดี๋ยวดูชิ้น อืม หมด
เย้
ใหญ่ไหม
โห
กดอย่างงี้ โล่งไหม
นุ่มนะ
เสร็จละหนึ่งค่ะ หนูกดให้พี่เอ็มทีพี่เอาไม้ไปไว้ไหนแล้วไม่รู้
กด
ใช่ค่ะ เนี่ย กดตรงนี้หน่อยลูก โอเค